ภาพบรรยากาศ การขุดเสาเอกโดยศิษย์ครูบาลำพูน ซึ่งเริ่มขุดเสาเอก ตรงกับวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 วันนี้เป็นวันดี เป็นวันขึ้น 1 ค่ำเดือน 6 ตรงกับวันช้างแก้วขึ้นสู่โรงธรรม เป็นวันดี เหมาะแก่การขุดเสาบ้าน ปลูกบ้าน ปลูกบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ แต่งงาน งานมงคลทั้งหลาย ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันดีฤกษ์ดี วันนี้เจ้าของบ้านได้ถือเอาวันนี้เป็นวันดีในการวางผัง เพื่อที่จะได้เตรียมการสร้างบ้าน